ประวัติท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเสนอ ตอนที่103ความอัศจรรย์ของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ นี้แลพระธาตุท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเป็นความแปลกและอัศจรรย์ดังที่นำมาลงเพื่อท่านผู้อ่านได้พิจารณาหามูลเหตุแห่งความอัศจรรย์ของพระธาตุดังกล่าวนี้ ต่อไปส่วนการค้นหาหลักฐานและเหตุผลมาพิสูจน์ดังที่โลกใช้กันนั้นรู้สึกจะพิสูจน์ได้ยาก อาจมองไม่เห็นร่องรอยเลยก็ได้สำหรับเรื่องทำนองนี้เพราะสุดวิสัยสำหรับเราที่มีกิเลสจะตามรู้ได้เพียงแต่ธาตุดินที่อยู่ในส่วนร่างกายท่านผู้บริสุทธิ์กับอยู่ในตัวเราก็แสดงให้เห็นเป็นความแปลกต่างกันอย่างชัดเจนอยู่แล้วว่าอัฐิท่านกลายเป็นพระธาตุได้อย่างประจักษ์ตาส่วนร่างกายของพวกเราที่มีกิเลสแม้มีจำนวนล้านล้านคนไม่มีรายใดสามารถเป็นไปได้อย่างท่าน จึงควรเรียกได้ว่าท่านเป็นบุคคลที่แปลกต่างจากมนุษย์ทั้งหลายอยู่มากจนเทียบกันไม่ได้ ยิ่งใจที่บริสุทธิ์ได้แล้วยิ่งเพิ่มความประเสริฐและสัจจันจนไม่มีนิมิตเครื่องหมายใดๆมาเทียบได้เลย เป็นจิตที่โลกทั้งหลายควรเคารพบูชาจริงๆจึงต้องยอมบูชากัน ตามปกติโลกผู้มีความหยิ่งในชาติของตนประจำนิสัยไม่ค่อยยอมลงกับใครหรืออะไรได้อย่างง่ายๆแต่เมื่อหาทางคัดค้านไม่ได้ก็จำต้องยอมเพราะอยากเป็นคนดีเมื่อเห็นของดีแล้วไม่ยอมรับก็รู้สึกจะโง่เกินไปไม่สมภูมิเป็นมนุษย์ดังท่านพระอาจารย์มั่นเป็นต้นในสมัยปัจจุบัน บรรดาพระเณรเถรชีที่เข้าไปถึงองค์ท่านจริงๆจะได้รับคำแนะนำสั่งสอนจากท่านจนเป็นที่เข้าใจแล้ว เท่าที่สังเกตมายังไม่เคยเห็นรายใดจะดื้อด้านหาญสู้ท่านด้วยทิฏฐิมานะไม่ยอมลงกับความจริงที่ท่านสั่งสอนเลยเห็นแต่ยอมรับแบบเอาชีวิตเข้าแลกได้โดยไม่อะไรเสียดายเลยถ้าเทียบความจริงที่ท่านแสดงออกมาจากความบริสุทธิ์ที่รู้จริงเห็นจริงในธรรมทุกขั้นแต่ละบทแต่ละบาทนั้นมีความถูกต้องตายตัวอย่างหาที่คัดค้านไม่ได้เช่นเดียวกับผู้บวกลบคูณหารด้วยความรู้สึกที่ถูกต้องเชี่ยวชาญนั่นเองเช่น1บวกกับ1ต้องเป็น2 2บวกกับ2ต้องเป็น4อย่างนี้เป็นต้นจะบวกลบคูณหารทวีขึ้นไปสูงเท่าไหร่ ก็มีแต่ความถูกต้องแม่นยำตามหลักวิชาไม่มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่บวกลบคูณหารเมื่อถูกต้องตามหลักแล้วก็ไม่มีใครคัดค้านได้ว่าผิดวิสัยผู้ที่มาคัดค้านหลักที่ถูกต้องแล้วแม้มีจำนวนมากคนเท่าไหร่ก็เท่ากับมาประกาศขายความโง่ไม่เป็นท่าของตนให้ความจริงหัวเราะเปล่าๆฉะนั้นกฎความถูกต้องจึงไม่นิยมว่าควรมีอยู่ในเด็กหรือผู้ใหญ่หญิงชายหรือชาติชั้นวรรณะใดๆทั้งสิ้น ย่อมเป็นที่ยอมรับกันอย่างหาที่ค้านไม่ได้ หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าและพระสาวกผู้รู้ถึงมูลความจริงโดยตลอดทั่วถึงแล้ว ย่อมสามารถแสดงได้อย่างเต็มภูมิ โดยไม่มีความสะทกสะท้านหวั่นไหวใดๆทั้งสิ้น ท่านพระอาจารย์มั่นเป็นผู้ทรงความรู้จริงเห็นจริงเต็มภูมินิสัยวาสนาท่านผู้หนึ่ง ดังนั้นบรรดาความรู้ที่เกี่ยวกับภายในภายนอกที่ท่านรู้เห็นอย่างประจักษ์ใจจึงสามารถแสดงออกได้อย่างเต็มภูมิโดยไม่สนใจว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อจะตำหนิหรือชมเชยใดๆเลยภูมิธรรมภายในนับแต่ศีลสมาธิปัญญาทุกขั้นตลอดถึงวิมุตติพระนิพพาน ท่านแสดงออกมาอย่างอาถรรพ์และเปิดเผยตามแต่ผู้ฟังจะยึดได้น้อยมากเท่าที่กำลังความสามารถจะอำนวย ธรรมภายนอกเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆไม่มีประมาณเช่นเทวบุตรเทวธิดาอินพรหมพูดผีชนิดต่างๆท่านก็แสดงอย่างองอาจกล้าหาญสุดแต่ผู้ฟังจะพิจารณาตามได้หรือไม่เพียงไร ผู้มีนิสัยเป็นในทางเดียวกับท่านย่อมได้รับความเพิ่มพูนส่งเสริมหรือต่อเติมความรู้ที่มีอยู่แล้วให้กว้างขวางและแม่นยำมากขึ้นทำให้รู้วิธีปฏิบัติต่อวิชาแขนงนั้นๆดียิ่งขึ้นและปฏิบัติต่อเหตุการณ์ต่างๆได้สะดวกและทันท่วงที ลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์มั่นบางองค์พอเป็นพยานให้ท่านได้บ้างในบางกรณีเกี่ยวกับเหตุการณ์ภายนอกแม้ไม่แตกฉานเหมือนท่านจะขอยกตัวอย่างพอเป็นหลักพิจารณาเช่นบางคืนท่านต้อนรับแขกเทวดาหลายพวกจนดึก ไม่ได้พักผ่อนรู้สึกเหนื่อยมากต้องการพักผ่อนร่างกายบ้างแขกเทพพวกหนึ่งพากันมาขอฟังธรรมท่านอีกตอนดึกๆท่านจำต้องบอกว่าคืนนี้เหนื่อยมากแล้วเพราะรับแขกพวกเทพมา 2-3 พวกแล้วจะขอพักผ่อนขอเชิญพากันไปฟังธรรมท่านองค์นั้นพอท่านบอกแล้วพวกเทพก็พากันไปหาพระองค์นั้นและบอกกับท่านตามที่ท่านพระอาจารย์สั่งมา ท่านก็แสดงธรรมให้ฟังพอสมควรแล้วพากันกลับ พอตื่นเช้าพระองค์นั้นก็มาเรียนถามท่านพระอาจารย์มั่นว่าคืนนี้พวกเทวดาไปหากระผมโดยบอกว่าก่อนจะมาหาท่านที่นี่ก็ได้พากันไปหาท่านพระอาจารย์มั่นขอฟังธรรมท่านแต่ท่านบอกว่าท่านรับแขกหลายพวกแล้วรู้สึกเหนื่อยมากจะขอพักผ่อนขอให้พากันไปฟังธรรมท่านองค์นั้นจึงได้พากันมาหาท่านดังนี้ ข้อที่พวกเทวดาพูดอย่างนั้นเป็นความจริงประการใด หรือเขามาโกหกหาอุบายฟังเทศกระผมต่างหากกระผมไม่แน่ใจจึงได้มาเรียนถามท่านพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งดังนี้ ท่านพระอาจารย์มั่นได้ตอบว่าก็ผมรับแขกทั้งสองพวกสามพวกเหนื่อยจะตายอยู่แล้วพอพวกหลังมาผมก็ได้บอกเขาไปหาท่านจริงๆดังที่เขาอ้างนั่นแหละพวกเทวดาไม่โกหกพระหรอกไม่เหมือนมนุษย์ที่แสนปลิ้นปล้อนหลอกลวงไว้ใจไม่ค่อยได้ เขาว่าจะมาต้องมาและว่าจะมาเวลาเท่าไหร่ต้องมาเวลาเท่านั้นผมเคยสมาคมกับพวกเทพทั้งเบื้องบนเบื้องล่างมานานแล้วไม่เคยเห็นเขาพูดโกหกหลอกลวงเลยเขามีสัตย์มีศีลยิ่งกว่าพวกมนุษย์หลายเท่าความสัตย์เขาถือกันมากเป็นชีวิตจิตใจจริงๆไปทำเคลื่อนให้เขาเห็นไม่ได้เขาตำหนิเอามากมายถ้าแจ้ไม่มีเหตุความจริงเขาไม่ยอมนับถือเอาเลยผมก็เคยถูกเขาตำหนิเอาบ้างเหมือนกันแต่เราไม่ได้มีเจตนาจะโกหกเขาเป็นแต่เวลาเข้าสมาธิเพลินไปในบางครั้งซึ่งเลยภูมิรับแขกกว่าจะถอนจิตขึ้นมาเขามารออยู่นานแล้วเมื่อถูกเขาต่อว่าเราก็บอกตามเหตุผลว่าเราพักจิตไม่ได้ถอนจิตขึ้นมาตามเวลาซึ่งเขาก็ยอมรับ บางครั้งก็ว่าให้เขาเหมือนกันว่าพระมีเพียงองค์เดียวส่วนเทวดาเป็นหมื่นๆแสนๆทั้งเบื้องบนเบื้องล่างตลอดลูกเทวดาซึ่งมาจากที่ต่างๆต่างก็มุ่งมาหาแต่พระองค์เดียวใครจะไปชนะต้อนรับได้ทุกหมู่ทุกพวกและตรงตามเวลาเอาเสียทุกครั้ง บางทีสุขภาพไม่ค่อยดียังต้องทนรับแขกซึ่งมีความลำบากมากเพียงไรควรเห็นใจกันบ้างบางทีกำลังเข้าพักในสมาธิอย่างเพลินๆต้องถอนออกมารับแขกเคลื่อนเวลาบ้างเล็กน้อยก็คอยแต่จะตำหนิติเตียนกันถ้าเป็นเช่นนี้เดี๋ยวจะอยู่คนเดียวให้สบายไม่ต้องต้อนรับใครให้เสียเวลาและเหนื่อยเปล่าจะว่าอย่างไร เมื่อถูกเราว่าดังนั้นเขายอมรับสารภาพและขอโทษทันทีถ้าเป็นพวกที่เคยมาและรู้เรื่องของเราดีอยู่แล้วแม้จะเคลื่อนคลาดไปบ้างไม่ตรงตามเวลาเขาก็ไม่ถือสาหาโทษกับเราเอาง่ายๆนักนอกจากพวกที่ไม่เคยมาอาจมีอยู่บ้างเพราะเขาถือสัตย์มากตามนิสัยของพวกเทพทั้งหลาย ไม่ว่าเบื้องบนเบื้องล่างตลอดลูกเทวดาเหมือนกันหมดบางครั้งเขาก็กลัวเป็นบาปเหมือนกันที่ได้ทราบว่าเรากำลังเข้าพักในสมาธิต้องถอนออกมาต้อนรับเขาซึ่งพอดีถูกเขาว่าให้เราว่าไม่รักษาสัตว์บางครั้งเราก็ว่าให้เขาหนักบ้างเหมือนกันว่าเรารักษาสัตว์ยิ่งกว่าชีวิตอย่าว่าแต่เพียงยิ่งกว่าเทวดาเลยแต่ที่ไม่ได้ออกมาตามเวลาเพราะความจำเป็นในพระธรรม ซึ่งมีน้ำหนักมากกว่าการรักษาสัตว์เพื่อเทวดาเป็นไหนๆเทวดาทั้งหลายในขั้นต่างๆบนสวรรค์และพรหมโลกทุกชั้น แม้จะมีกายทิพย์อันละเอียดกว่ากายอาตมาที่เป็นมนุษย์ก็ตาม แต่ธรรมะและจิตตลอดความสัตย์ที่อาตมารักษาอยู่เป็นประจำ มีความละเอียดสุขุมยิ่งกว่ากายกว่าจิต และกว่าความสัตย์ของเทวดาอินพรหมเป็นร้อยเท่าพันทวีแต่ไม่ใช่ฐานะที่อาตมาจะมาพูดพร่ำพร่ำแบบไม่มีสติอยู่กับตัว ที่พูดอยู่ขณะนี้ก็เพื่อท่านทั้งหลายได้ทราบและระลึกกันเสียบ้างว่า ธรรมที่อาตมารักษาอยู่มีความสำคัญเพียงไร จะไม่ได้พากันคิดอะไรอะไรตำหนิออกมาเอาง่ายๆโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบเสียก่อน พอแสดงความจริงที่จำเป็นต่อหน้าที่ของเราให้เขาทราบต่างพากันเห็นโทษกลัวเป็นบาปกันมากมายและพากันขอขมาโทษเราก็บอกว่าเราไม่ได้ถือโทษอะไรกับใครๆทั้งสิ้นไม่ว่าสัตว์มนุษย์เทวดาอินพรหมนาครุฑที่มีอยู่ทั่วไตรโลกธาตุเราถือธรรมที่เต็มไปด้วยความเมตตาสงสารโลกปราศจากความริษยาเบียดเบียนใดๆทั้งมวล อิริยาบถทั้งสี่เราอยู่ด้วยธรรมคือความบริสุทธิ์ใจล้วนๆ พวกเทวดาทั้งหลายมีเพียงเจตนาที่เป็นกุศลและคำสัตย์เท่านั้นยังไม่เป็นของอัศจรรย์เท่าที่ควรจะชมเชย ส่วนพระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านมีทั้งความสัตย์ที่บริสุทธิ์ธรรมที่บริสุทธิ์และพระทัยที่บริสุทธิ์ล้วนๆโดยไม่มีสัตว์โลกแม้รายหนึ่งจะสามารถล่วงรู้ได้ว่าเป็นธรรมชาติที่ประเสริฐและสัจจันเพียงไร ความสัตย์ที่เทวดาทั้งหลายถือกันอยู่ประจำนิสัยนั้นเป็นเพียงความสัตย์ที่อยู่ในข่ายแห่งสมมุติซึ่งใครๆก็พอทราบและรักษากันได้ไม่สุดวิสัยส่วนความสัตย์ธรรมพระทัยและใจที่บริสุทธิ์อันเป็นสมบัติของพระองค์และพระสาวกโดยเฉพาะนั้น ไม่มีใครสามารถรู้และรักษาได้ถ้ายังไม่ก้าวเข้าถึงภูมินั้นก่อน ส่วนอาตมาจะมีภูมิความสัตย์ชั้นวิมุตติธรรมเพียงไรหรือไม่นั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมาอวดอ้างกันแต่โปรดทราบเพียงว่าศีลสัตย์ที่เทวดารักษากันอยู่เวลานี้ไม่ใช่ศีลสัตย์ที่วิเศษเหมือนของพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน ท่านว่าให้พวกเทวดาขนาดนี้ถ้าเป็นมนุษย์เราน่ากลัวจะเกิดความอับอายหรืออะไรอะไรก็ยากจะเดาได้ แต่ทราบว่าเทวดาทั้งหลายยินดีฟังธรรมท่านด้วยความสนใจจดจ่อและเห็นโทษของตนที่ได้ล่วงเกินท่านด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการจากนั้นต่างทำความระมัดระวังด้วยจิตใจยินดีเป็นอย่างยิ่งมิได้คิดถือโกรธถือโทษในท่านเลยแม้แต่น้อยท่านว่าน่าชมเชยเป็นอย่างยิ่งสมกับเขาเป็นสัตว์ชั้นสูงจริงๆดังนี้